พี่เดียอะไรจัดการ พี่เดียฟูไม่สนใจ
อันนี้คือล้างคิ้วสองข้างสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะข้างนี้สวยแล้วนะคะลูกค้าทำมาข้างนี้ข้างนี้สวยข้างนั้นสูงทีนี้เราก็เลยมาล้างคิ้วเนี่ยเวลาล้างใช้น้ำยารีจูวี่ล้างออกนะคะมันจะเขียวแบบเนี้ย อันนี้คือสีนาโน เกานิดเดียวขึ้นเลย ล้างรอบเดียวก็ออกหมดนะคะตอนนี้ล้างรอบเดียวออกหมดเลยแต่ถ้าเป็นสีอย่างที่ลูกค้าทำเมื่อกี้เนี่ยล้างกี่รอบเมื่อกี้3 รอบยังแข็งอยู่เลยกูจะเกาเขียวเห็นไหมกูจะเกาเขียว
สามรอบ อันนี้แค่รอบแรก
อันนี้เกานิดเดียวขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย
ต้องจะเก่าขึ้นฟู
อันนี้คือเกาออกได้เลยนี่รอบเดียวออก แม่เขียวอย่างนี้เลย ทีนี้เรารู้จักคำว่าสีนาโนกับเคมียัง
รู้จัก
รู้ยังคะที่ได้เห็นไหมงานล้างโดยที่ไม่เคยแก้ กับงานล้างที่แก้มาแล้วต่างกันไหม
ต่างมาก
ต่างกันมากเห็นไหมคะเนี่ยแล้วลองลงมือด้วยตัวเราเองเนี่ยเห็นไหมคะ
ลูกค่ะแม่
<laughs> กำลังสนุกเลยใช่ไหม
มา แปลว่าอะไร
<laughs> หมายถึงว่าคนเก่าแล้วมันบอกให้ลูกบ้านคนอื่นทำบ้างใช่ไหม <laughs> อันนี้คือเกานะคะ เกาคิ้วหรือว่าล้างคิ้วด้วยยาจูวี่นะคะเป็นสีนาโนนะคะปรับทรงคิ้วเท่ากันเอาคุณแม่ล้างไปแล้ว2รอบนะคะตอนนี้จะขึ้นโครงใหม่ส่วนนี้คือคลอสกรีนนะคะ ขึ้นโครงอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้คลอสกรีนนะคะ เนี่ยเห็นไหมเอาอีกนิดนึงค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ยังเหลืออีกนิดนึงเห็นไหม คลอให้เนียนเลยด้วยน้ำ ด้วยนะคะสีของอัลฟานะคะ คลอเลยนะคะ แล้วจะล้างตรงนี้ให้อีกทีนะคะอาจารย์จะล้างตรงนี้ให้ด้วยในวันนี้
ค่ะ
นี่อัดสกรีนมาเงี้ยคือผิดวิธีมากเดี๋ยวอาจารย์จะล้างให้ดูนะคะ ได้เยอะเลยไหม
เพราะว่าพี่เขาไม่มีเวลา
ตรงนี้เนาะอีกหน่อยเนาะ
จะล้างแกไม่มี
ตรงที่เป็นดำด้านล่าง
ใช่นะคะย้อนค่ะใช่อย่าย้อนอย่างนั้นแหละค่ะ
นี้ถูกแล้วค่ะ
ช้าๆอย่าย้อนใช่ค่ะใช่นะ ฮะอันนี้คือคลอสกรีนในกรณีที่ล้างจนเยอะแล้วหรือว่าเขาคลอมาแล้วมันยังไม่มิดเงี้ยค่ะเอามาคลอใหม่ แต่กรณีล้างก็คือล้างกรณีคลอสกรีนก็คือคลอสกรีนนะคะสกรีนทำใช้ได้ที่ใช้ไม่ได้แต่ต้องกรณีที่จำเป็นหรือ จางสุดๆแล้วค่อยคลอนะคะไม่ดำมาละอัดเลยไม่ได้แล้วสกรีนข้างบนไม่มีสิทธิ์อัดเลยนะคะ เนี่ยหลังคาคิ้วทั้งหมดเลยห้ามคลอสกรีนห้ามอัดสกรีนไม่ได้เด็ดขาดคลอได้แค่หางคิ้วแล้วก็โหนกคิ้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะกลืนแล้วก็สวยงามนะคะ ให้ดูยังไงให้เป็นธรรมชาติที่สุดการทำงานอย่าให้มันเป็นอย่าให้เขาเห็นนะคะทำยังไงให้มันเนียนแล้วอย่าให้เห็นนะคะ มันถึงเป็นงานแก้ที่ถูกวิธีนะคะ ไงลองเช็ดดูยังคะนี้เช็ดดูยังคะ เนี่ยเขียวขึ้นเลยเห็นไหมคะนี่เช็ดดูสิคะจิ๊บเดี๋ยวเบรกนิดนึงเช็ดอาจารย์ดูหน่อย เอาเอ็มซิปติกเช็ดเข้ามานะคะเช็ด
เช็ดปาดออกไป
ปาดออกไป เห็นไหมคะออกเลยเห็นไหมคะแผลไม่มีเวอร์วะค่ะ
มีสีนาโนมันจะออกเลย
พับอีกอันนึงเอาเช็ดอีกทีหนึ่งสีด้านหน้าอกเลยค่ะออกได้ง่ายมากนาโนเนี่ย ล้างง่ายเช็ดเห็นไหมดูหางจางเลยเห็นไหมคะเนี่ย
มันจะเห็นผิวเลย
เห็นเลยค่ะใช่มันเห็นออกเลยค่ะ
แดง แต่อันนั้นไม่เห็น
ใช่อันนั้นไม่เห็นค่ะคือเขาแก้มาแล้วถ้าเป็นเคมีแก้มาแล้วก็ แล้วยิ่งมาเจอแบบ สกรีนอีกโอ้นั่นแหละงานเข้าเลยอันนี้ออกเลยเห็นไหมเห็นชัดเจนว่าออกเลยนะ สบายเลยเห็นไหมเนี่ยแดงๆค่ะก็อีกทีนึงลูกก็อีกรอบนึงจบเลยค่ะ
เหลืออีกทีเดียว
สบายทีเนี้ยเราจะลอกมาเป็นแผ่นเลยสบายมากๆนะคะ สนใจเรียนแก้คิ้วทุกระบบทุกงานนะคะกินกลางคุยกับอาจารย์นกแก้วได้นะคะเราสอนแก้งานทุกระบบนะคะรอบวันที่ 21 23 พฤษภาคมนี้นะคะที่ปากเกร็ดสาขาปากเกร็ดนนทบุรีนะคะที่เบอร์โทร 02 015 3929 02 015 3929 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะไปสวัสดีค่ะ